ว้ายมาสร้างว่าเด้ ไข่มันนี่พี่น้องนี่ไข่นกอีลุ้มพี่น้อง โอ้ยจะเสียดายแต่ว่า ถือเบ็ดแหม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ส่วนมีคนถามผมผมว่า ไข่นกมันเป็นจังไดว่าซั่นว่ามันฟักบ่ผู้กองว่าซั่นว่านะครับไข่นกที่เฮา เอาไปฟักเอาไปฝากแม่ไก่ฟัก มันเป็นจังไดนะครับ เอออยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ เห็นอยู่พี่น้องนะอันน่ะไข่หลายๆน่ะพี่น้อง ไข่หลายๆนี่คือไข่นกกันนกอิดนกกระตูมพี่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับอ้ายซ้ายเอ้ยได้นะนะเบ้านะครับลุงป่าสุผู้สุคนนะครับพี่น้องปองปายนะครับ มื้อนี้นะครับก มาในบรรยากาศที่หลังออกพรรษานะครับออกพรรษานะครับ เข้าพรรษาลาพระเจ้านะครับผ่านพ้นไปนะครับ นะครับมื้อนี้ผมจะมาชี้แจงนะครับพาพี่พาน้องมาชี้แจงเรื่องเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับ คลิปที่ก่อนๆนะครับผมเคยพาพี่พาน้องนะครับ ไปซอยนกตูมหรือว่านกอีลุ่มนกกระนกกระตุ้งนี่แหละพี่น้องนะครับ มันก็มีดราม่าอยู่ มีแดอยู่นะครับมีดราม่าตอบตอบรับเขามานะครับ feedback กลับเขา feedback กลับเขามานะครับว่า สร้างภาพแดนะครับ <laughs> ผมมาเงินเถอะบางคนว่ากล้าสาบานบ่ว่าสั่นว่านะครับกล้าสาบานบ่ว่าเจ้าของบ่ได้เป็นผู้ใส่เบ็ดนกตัวนั้นว่าสั่นว่าสาธุเด้อนะครับ ความสาบานบางทีมันมีในสิ่งวิทยาศาสตร์นะครับแต่เพื่อความสบายใจของอ้ายไส้ หลายๆท่านหรือบางท่านนะครับที่เพิ่นบ่เข้าใจในเจตนารมณ์ของผมนะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณพระสยามเทวาธิราชนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพที่พื้นแผ่นดินไทยเฮานี่มีนะครับถ้าผมนะครับ เป็นผู้ทำลายนกตัวนั้นจริงนะครับหรือว่าใส่เบ็ดนกตัวนั้นจริงนี่นะครับขอให้ผมกับครอบครัวมีอันเป็นไปนะครับมีแต่สิ่งที่ล่มจมเกิดขึ้นมาแต่ถ้าผมบ่ได้เฮ็ดนะครับขอให้ครอบครัวผมเจริญรุ่งเรืองขอให้ตัวผมและครอบครัวเนี่ยมีแต่ สิ่งดีๆเกิดเข้ามาในชีวิตนะครับในทางกลับกันนะครับ ถ้าผมบ่ได้เฮ็ดอีกนะครับขอให้ครอบครัวของคนที่คิดที่บ่ดีที่คอมเมนต์ตัวนั้นมานี่ขอให้ครอบครัวของเพิ่นนะครับประสบแต่สิ่งที่มันโหดๆร้ายๆนะครับประสบแต่สิ่งที่มันบ่อ่าบ่มีบ่บ่มีความบ่มีความพอใจนะครับประสบแต่สิ่งที่เพิ่นอ่าขอให้เพิ่นล่มเพิ่นจมนะครับถ้าผมบ่ได้เฮ็ดอีหลีนะครับผมก็เลยมาบอกพี่มาบอกน้องนะครับว่าอ่าผมบ่ได้สร้างภาพนะครับผมเฮ็ดอีหลีนะครับหลายๆท่านก็เข้าใจอยู่นะครับก็บ่ส่วนที่บ่ผู้บ่เข้าใจผมก็เลยต้องมาอธิบายให้ฟังในมื้อนี้นะครับ ส่วนมีคนถามผมผมว่าไข่นกมันเป็นจังไดว่าซั่นว่ามันฟักบ่ผู้กองว่าซั่นว่านะครับไข่นกที่เฮา เอาไปฟักเอาไปฝากแม่ไก่ฟัก มันเป็นจังไดนะครับมื้อนี้นะครับผมเข้าไปบ้านผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับอาทิตย์แรกผมไปเบิ่งอาทิตย์แรกผมไปเบิ่งแล้วนะครับอาทิตย์แรกผมไปเบิ่งแล้ว ยังบ่ทันได้ฟักพี่น้องนะครับแต่เที่ยวนี้ไปเบิ่งกันนะครับว่ามันจะเป็นจังไดพี่น้องไปไปเบิ่งกันพี่น้องเข้าบ้านนะครับมาเบิ่งผาแยงมาเบิ่งอ่าน้ำเรียบร้อยแล้วเข้าไปเบิ่งไข่นกตูมกันครับพี่น้อง
ฝนก็เป็นแต่ตกครับพี่น้อง นะครับเอาหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เขาไปเบิ่งกันพี่น้องว่าอ่าไข่นก ที่เขา ฝากแม่ไก่เบาไว้มันเป็นจังไดไปเบิ่งพี่น้องนะครับไข่นก นะครับไข่นกตูมที่เขาเอามาเนี่ย นะครับที่เขาบ่ซอยแม่มันไปแล้วนะครับแต่ว่าไข่มันนี่ผมเอามาให้แม่ไก่ฟักไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามันจะเป็นจังไดครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเป็นจังได โอ้ยจะมันอยู่ครับอยู่แค่เบิ่งไปไกลก็ได้ นี่มันมันขาบไปทิ่มแล้ว
มันมันบ่หนีจักเที่ยเดะ
หนีหนีเดียวปะ
บ่
ขอให้รอดเด้อครับ นี่แหละพี่น้อง กันนะขอเบิ่งแน่ขอเบิ่งไก่แน่ กันนะมันจะตัวต่อเออ เออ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 อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ เห็นอยู่พี่น้องกันนะอันนั้นไข่หลายๆนะพี่น้อง ไข่หลายๆนั่นคือไข่นกกันนกอิดนกกระตูมพี่น้อง ไข่หลายๆเป็นไข่นกตูมมันเอาอยู่ อืม ฝากเด้อฝากหมอไปใกล้เด้อฝากหมอไป นกมันในที่ตวนมัน แต่พี่น้องสัปดาห์แรกพี่น้องเพิ่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ยังบ่ทันมีวี่แววอิหยังอยู่ ตอนนี้ไก่ แม่มันกำลังหวงหวงแห้งพี่น้องตอนนี้ เขาแห้งกับบ่ได้บายแห้งกับบ่ได้เบิ่งแห้งกับบ่ได้ แต่ว่าเบิ่งลงร้อยนี่เห็นเห็นเห็นไข่นกตูมอยู่พี่น้องนะไข่นกตูมอยู่พุ่น หึ อุ้ย นี่มันหวงคักเว้ย ให้เบิ่งได้หน่อย ให้จับได้ อยากเบิ่งแต่ดอก เบิ่ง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  ยังตรวจเจ็บ ปากมันกระคมเหมือนไก่กระไดเนาะพี่น้อง <laughs> เอานะครับเดี๋ยวจัง ลองเบิ่งจะเข้าผมได้ยินเสียง ผมมันเสียงนกอยู่ไกลๆผมพี่น้องคนละมองกัน แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ฟักไก่กับบ่ได้ฟักไข่กับบ่ได้ออก บ่ได้ยินเสียงนะ คันมันเอาอยู่จังซี่นี่ผมว่ามีโอกาสรอดอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ คันมันบ่ถิ่มลูกมันน่ะคันมันบ่ถิ่มไข่อะพี่น้อง เพราะว่าน่ะไข่หน่วยหนึ่งเห็นแล้วหน่วยหนึ่งอยู่ นะครับอ้ายซ้ายมันว่าลองออกมาเบิ่งออกมาฟัก ใส่หนีลองเบิ่งใส่ไก่ลองเบิ่งตอนแรกว่าจะไปใส่เครื่องพี่น้องเครื่องดันพัง นะครับโทรถามแล้วนะครับเครื่องพังว่าซั่นว่าเครื่องฟักไข่ที่ผมว่าผมเสียวมาให้ พี่ให้น้องเบิ่งอ่ะเอาไปไปฝาก ไปฝากเพิ่นเพิ่นฟักให้นะครับที่ผมบอกสู่ฟังนะ นะครับแต่ตอนนี้นี่ แม่ตัวนี้แม่ไก่มันเอาอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะเฮาจะติดตามในมือต่อๆไปพี่น้อง
มันไปปล่อยจะที่ตัว
ไม่ยังไง ตอนนี้แม่มันออกจากห้างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่ามันจะมีไข่บ่ นะครับไข่นกตูมนะครับตอนนี้แม่มันออกจากห้างแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งครับ
ไข่แก่มันจังหน่อย
โอ้ยไข่แตกหน่อยหนึ่ง ไอ้นี่แตกพี่น้อง แตกหน่อยหนึ่ง หายไปใส่สองหน่วย เห็นสามหน่วยอีกสองหน่วยหายไปทางไหนบุ เหลือสองหน่วยพี่น้อง ผมเลยเอามาไว้ให้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นมันฟักหมดแล้ว สุดท้ายแล้วเบิ่งเป็นจังซี่เลยพี่น้อง บ่เหลือไข่จักหน่วยมันไปจังไดบุ ลักษณะของการแตกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแม่น น่าจะแม่นแม่ไก่เป็นคนจัดการพี่น้อง นะครับสรุปแล้วเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ สรุปแล้วบ่ฟัก นะครับบ่ประสบผลสำเร็จ <coughs> แม่ไก่ก็ได้ นะครับก็ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จนะพี่น้องเนาะนะครับก็เสียดายมันอยู่นะครับจักเฮ็ดจังได นะครับก็ ซอยได้เต็มที่แล้วพี่น้องนะครับซอยได้เต็มที่นะครับอ้ายทรายแนะนำมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับผมก็พยายามเฮ็ดนำนะครับเกี่ยวกับอ่าซอยลูกนกอีลุ้มตัวนี้นะครับ อ่า กะถือว่า เต็มที่นะครับถือว่าเต็มที่ก็มันแล้วนะครับก็บ่ได้ อ่าบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ผลนะครับทั้งที่หลายคนอ้ายซ้ายเพิ่นฝากความหวังเอาไว้ก็ต้องขอตรวจขออภัยนะครับก็ เอาเป็นว่าถ้ามีรอบหน้านะครับถ้ามีรอบหน้ามีโอกาสแบบนี้ผมสิเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีการนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า ไข่ของนกอีลุ้มที่เขาได้มานั่นนะครับที่เขาได้มาเอามาให้แม่ไก่ ผมเชื่อว่าแม่ไก่มันคิดว่ามันเป็นเป็นเป็นคนละขนาดกับไก่ นะครับแล้วก็สีนะครับสีมันบ่คือบ่คือสีของ ของไก่แม่น้องบ่คือสีของไข่ไก่นะครับมันเลยอ่ามันเลยทำลายมันอาจจิกนะครับผมสังเกตเบิ่งมีมีหน่วยหนึ่งที่มันแตกนะครับช่วงช่วงอาทิตย์แรกๆนะมันสิแตกนะครับมันสิแตกไป ไปใบหนึ่งไปหน่วยหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยนะครับคิดว่าเป็นรอยแตกของของแม่มันจิกของแม่ไก่มันจิกกับพี่น้องนะครับก็ถือว่าอ่าบ่ประสบผลสำเร็จเอานะครับก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปที่ล้มเหลวนะครับเป็นคลิปที่ล้มเหลวในภารกิจซอยเหลือลูกนกอีลุ้มกับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับฝากไว้ กับพี่กับน้องว่านะครับนกอีลุ้ม นะครับเพื่อเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับพยายาม เฮ็ดอีหยังกะ พยายามคิดจังหน่อยนะครับบ่บ่บอกอีหยังหลายนะครับบอกว่าแค่นี้แหละว่าคิดจังหน่อยนะครับนกอีลุ้มเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ <laughs> นกตูมบ้านเฮานี่แหละนกตูมนกอีลุ้มนกกระตุ้งนะครับเป็นนกชนิดเดียวกันนะครับที่สำคัญเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับโชคดีไม่ใช่สุขสุขคนสวัสดีครับผม